เพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ Microsoft ประกาศผลการประกอบการของ Q4 ปี 2015 พบกำไรลดลงกว่า 15% แถมยอดขายรวมของทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยลดลงถึง 10% โดยส่วนที่น่าผิดหวังที่สุดครับ นั่นก็คงหนีไม่พ้นยอดจำหน่ายของสมาร์ทโฟน Lumia ที่ลดลงมากถึง 49% โดยจำหน่ายได้เพียง 4.5 ล้านเครื่องเท่านั้นครับ ในขณะที่ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2014 เนี่ย Microsoft สามารถทำการจำหน่ายสมาร์ทโฟน Lumia ได้ถึง 10.5 ล้านเครื่อง ซึ่งถ้าหากมองตัวเลขเฉพาะในส่วนของไตรมาสต่อไตรมาสเดียวกันแล้วเนี่ย พบว่ายอดจำหน่ายสมาร์ทโฟน Lumia ของทาง Microsoft ลดลงมากถึง 57% ด้วยกัน โดยสาเหตุที่ยอดจำหน่ายสมาร์ทโฟน Lumia ของทาง Microsoft ลดลงมากนั้นครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟนระดับเรือธงรุ่นใหม่ที่เพิ่งวางจำหน่ายไปไม่นานอย่าง Lumia 950 แล้วก็ Lumia 950 XL มีจำนวนที่ค่อนข้างจะจำกัดมากครับ แถมในช่วงปี 2015 ที่ผ่านมานั้น Microsoft ก็มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน Lumia น้อยจำนวนรุ่นด้วย นี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักเลยทีเดียวครับสำหรับในส่วนอื่นๆนั้นถือว่า Microsoft ทำได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ Azure Platform แล้วก็ Enterprise Service ที่เปลี่ยนมาเป็น Cloud-based Computing นะฮะ โดยมีจำนวนผู้ลงทะเบียนในระบบค่อนข้างมาก ถึงแม้ว่าไตรมาสที่ผ่านมาจะมีจำนวนผู้ลงทะเบียนใหม่น้อยลง แต่จำนวนผู้ลงทะเบียนใช้งานเก่าก็ยังคงอยู่ในระบบครับ ทางด้าน Xbox Live ก็ยังมีผู้ใช้เพิ่มมากขึ้น แต่ดูตัวเลขอย่างนี้แล้วทาง Microsoft ก็คงต้องปรับกลยุทธ์กันหน่อย กด Subscribe Channel NotebookSPEC ใน YouTube กันด้วย สวัสดีครับ